สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าเมื่อสุกูสุคนวันนี้ก็มาพบกับเบาสมคิดอีกเส้นเก่าเส้นเคยวันนี้สมคิดสิไปตลาดพี่น้องไปเลาะเบิ้งอาหารฝนตกนาะพี่น้องสองสามวันมึงเตื้อมีอาหารอีสานอาหารแบบเขาเคยกินอยู่บ้านนะเป็นปลาปูปลาหน้าหนี้อ่บ่ไข่มดดอกมงนแดงบ่อีกเห็ดดินเฮ็ดคนที่เกิดตามธรรมชาติ ไปรอรุ่นกันพี่น้องวัดเสีมีบอ่อฝนตกสองสามวันนี่ไปพี่น้องส้มพร้อมกันเลยก่อนจะไปรอซื้ออาหารธรรมาศาสตร์กับหารอซื้อของโปรดก่อนนั่นก็นคือลูกซีนพี่น้องอาหารกินลิ้นพี่น้องไปตลาดที่ใดบ่อฟ้าลูกซีนสาวราดสา,าวมาหาใา่เป็นมักมักเลยพาไปซื้อก่อน พอเราซื้อลูกซีนแล้วเฮากับเราพาละพี่น้องเละาหาซื้อมักทั่วซื้อพักซื้อพวกหอมเอาเมื่อใส่ตัวไว้เพื่อเอาเมื่อพัดเมื่อขัว่วใส่ซีนใส่ไข่ใส่ปลาใส่ปูมีหลายแนยวนะพี่น้องมักทั่วกับเมื่อตำซื้อสิ่งที่แนวจำเป็นแล้วนะพี่น้องเพราะว่าจะเป็นปักกะล่ําบอีกอย่างหลายๆอย่างอันนี้ก็แมเเ่เห็ดเพื่องพี่น้องเห็ดเพื่องก็งามงามพี่น้องยังเป็นบอเป็นไข่อยู่ เจ้าพึ่งเจ้ามาขายในวางขาย,ยมีข้าวโพดอาหารหลายๆอย่างพี่น้องอาหารแบบบ้านๆเฮาถือว่าซื้อเมื่กลุ่มกินเองได้เนอะอาหารเขาเคยเขาเคยเฮ็ดเคยทำมาแล้ว อันนี้แม่นปานิ่นพี่น้องตัวละ35มตัวละ40่ตัวละ5้ิอิงตามทีเกตเขาย่างไดกับพ่อซื้อพี่น้องซื้อตัวหนึ่งกะถ้าแจวถ้าป่นก็ได้กิน4คน5คนกะลดค่าใส่ใจไปหลายเติบนพี่น้องมันตกคนละส้กสามสิบบาทกะพอกินพี่น้องเลยราคากะทึกๆน้องพี่น้อง มาเราซื้อนองวอัวพี่น้องสิซื้อเครื่องในจัดถุงเอาเมื่อต้มกินสมชิดกระมักได้พี่น้องอยู่ทางบ้านกับเขาก็ได้กินตลอดเนาะเครื่องในต้มเครื่องในบอรเรือวางานบุญงานดองต่างๆก็ได้กินบ่อยเนาะ วันนี้เขาก็มาเข้าห้างนะพี่น้องมาล่อซื้อเครื่องสําอางหรือว่าเครื่องไซ้ของซอยไปในเดือนนั่นละเครื่องที่จําเป็นแหละพี่น้องเพราะว่ามันต้องได้ไซ้นะพี่น้องเดือนหนึ่งก็มาเดือนละครั้งสองครั้งประมาณนี้แหละมาล่อซื้อน่สิจำเป็นนะเมื่อไซ้ไว้เมื่อไว้ไซ นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญในแต่ละเดือนที่คาดบุไร้ก็คือแพรบซักเครื่อ,องซักของเลยพี่น้องต้องมีบ่ว่าจะเป็นสไลด์ล้างจานบอหรือว่าสินค้าที่จาเป็นเละพี่น้องหลายๆอย่างมาเราซื้อเที่ยวให้มันคุ้มแต่ละเดือนครับไปเบื้องน้าการพี่น้องว่ามีอย่างแน่สีไดเมื่อนี้ก็ได้ สินค้าประเภทนี้ก็ถือว่านําไซหลายพอสมควรอยู่ประเทศลราวนะพี่น้องเพราะว่าสินค้าประเภทแพป็สบูน่นี้นําเข้าจากไทยเป็นส่วนหลายแลวกาหลายๆอย่างเ่ว่าจะเป็นแชมพูยาราผมว่าสิ่งของต่างๆที่จําเป็นบ่ว่าจะเป็นครีมบอหอังต่างๆก็แม่นนิยมกันไซหลายของไทยนะพี่น้องเครื่องสำอางกันไล่ยอย่าง Oh, sipak. Tak mana. Pas. พี่น้องเดินทางกลับแล้ววันนี้ก็ขอบใจด้วยเอฟซทุกๆคนที่เข้ามาชมและเป็นกําลังใจให้สมคิดก็ขอให้เอฟซียู่ดีไม่แห้งประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานก็ขอขอบใจหลายๆขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้า